สวัสดีครับพบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็น สำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาขยี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง หลอกขายโดย น้องเฟิร์นนะครับได้มาถ่ายทอดเรื่องราวสุดสยองไว้ที่ช่อง The Ghost Radio ซึ่งเป็นเรื่องราวที่รับฟังมาจากลูกค้าทำเล็บเกี่ยวกับเพื่อนที่ชื่อว่าเอ็ม เอ็มมีฐานะยากจนในวัยเรียนแต่กลับร่ำรวยผิดปกติหลังเรียนจบความร่ำรวยนั้นมาจากการหลอกขายของออนไลน์ให้กับชาวต่างชาติจนกระทั่งโดนกรรมตามสนองโดยอาการป่วยประหลาดและเงาดำลึกลับตามทวงเงิน ซึ่งก่อนเสียชีวิตคุณเอ็มก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยความสำนึกผิดและก็ฝากฝังให้ดูแลแม่เรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์ถึงผลกรรมของการหลอกลวงและการยึดติดในวัตถุ ซึ่งแน่นอนครับเราก็อยากให้ทุกท่านลองไปฟังคลิปต้นฉบับกันก่อนนะครับว่าเขามีการถ่ายทอดเนื้อเรื่องเนื้อหาเป็นอย่างไรเรื่องราวเป็นอย่างไรท่านถึงจะฟังในเรื่องการสรุปประเด็นของเราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับ มาเรื่องประเด็นหลักของเรานั่นก็คือเรื่องของการ วิเคราะห์แง่คิดประเด็นสำคัญที่เกิดจากเรื่องนี้ซึ่งเราได้ อะไรได้ผลประโยชน์อะไรบ้างจากเรื่องนี้นะครับ โดยอย่างแรกนั่นก็คือเรื่องของกฎแห่งกรรมมีจริงแล้วก็ส่งผลอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของเอ็มเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของผลกรรมที่ตามมาอย่างรวดเร็วจากการกระทำที่ไม่สุจริตของตนเอง หลังจากที่เอ็มเริ่มโกงลูกค้าแล้วก็หลอกลวงผู้อื่นเพื่อหวังรวยทางลัด ไม่นานนักเธอก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยที่แพทย์ไม่สามารถระบุสาเหตุได้ ระบบภายในร่างกายของเอ็มค่อยๆหยุดทำงานแล้วก็มีกลิ่นเหม็นคล้ายศพออกมาจากตัวสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่เอ็มใช้ชีวิตหรูหราจากการหลอกลวง แล้วประเด็นย่อยอีกอันนึงก็คือเอ็มเองก็ตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างความเจ็บป่วยของตนกับสิ่งที่ได้กระทำไว้ เธอเชื่อว่าสิ่งที่เธอเผชิญอยู่ก็คือเวรกรรมที่เธอได้ก่อขึ้นแม้จะมีเงินทองมากมายแต่ก็ไม่สามารถรักษาอาการป่วยหรือนำความสุขที่แท้จริงมาให้เธอได้ท้ายที่สุดแล้วเอ็มก็เสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้าโดยที่เงินทองที่ได้มาจากการหลอกลวงก็ไม่ได้ช่วยอะไรเธอได้เลยแม้กระทั่งการเผาศพของเอ็มก็ไม่เป็นไปโดยง่ายร่างกายของเอ็มเผาไม่ไหม้แล้วก็มีกระจุกผมที่ไม่ไหม้ไฟปรากฏอยู่ที่หน้าอกซึ่งถูกเชื่อว่าเป็นผลของ จากของที่เอ็มทำไว้ผลจากเหตุการณ์นี้ยิ่งเน้นย้ำถึงผลกระทบของการกระทำของเอ็มที่ติดตามไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ต่อไปประเด็นที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของ ความโลภความอยากไม่มีที่สิ้นสุดก็นำทางไปสู่ความหายนะ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวก็คือความปรารถนาของเอ็มที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยเหมือนผู้หญิงที่เธอชื่นชมความปรารถนานี้เองก็กลายเป็นความโลภครอบงำจิตใจของเอ็มเมื่อเอ็มเริ่มหลอกลวงลูกค้าได้เงินมาเธอก็ยิ่งต้องการมากขึ้นเรื่อยๆจากการไม่ส่งสินค้าเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นหลอกเงินจำนวนมากถึงขั้นหลักแสนหลักล้าน ความโลภทำให้เอ็มไม่ยั้งคิดแล้วก็ทำถลำลึกเข้าสู่การทำของที่นี่ก็คือของไสยศาสตร์นะครับเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้ตนเองแล้วก็ทำให้ผู้อื่นหลงเชื่อ แม้ว่าที่เธอพูดจะเป็นการหลอกลวงเธอก็สามารถหลอกเอาเงินจากผู้คนในต่างประเทศได้วงจรของความอยากและความโลภนี้เองที่นำพาเอ็มไปสู่จุดจบที่น่าเศร้า ต่อไปประเด็นที่3นะครับนั่นก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ได้มาโดยไม่สุจริตก็ไม่สามารถเติมเต็มชีวิตได้ แม้ว่าเอ็มจะประสบความสำเร็จทางการเงินจากการหลอกลวงมีชีวิตที่หรูหราในโลกออนไลน์แต่ในชีวิตจริงเอ็มกลับไม่มีความสุขที่แท้จริงและก็ขาดเพื่อนแท้เพื่อนที่เข้ามาในช่วงที่เอ็มร่ำรวยต่างก็หวังผลประโยชน์จากเธอมีเพียงแค่เฟิร์นเท่านั้นที่เป็นเพื่อนที่แท้ที่ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เมื่อเอ็มล้มป่วยและกำลังจะเสียชีวิตเงินทองที่เธอหามาได้จากการหลอกลวงก็ไม่สามารถช่วยเธอได้เอ็มตระหนักว่าเงินเหล่านั้นเป็นเงินร้อนที่ไม่สามารถนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงหรือทดแทนสิ่งที่เธอสูญเสียไปได้เงินที่เอ็มเก็บไว้ให้แม่ก็เป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานสุจริตในช่วงแรกซึ่งแสดงให้เห็นว่าเอ็มเองก็ตระหนักถึงคุณค่าของความสุจริตในใจลึกๆงานศพของเอ็มก็เป็นภาพที่สะท้อนความโดดเดี่ยวของเธอได้เป็นอย่างดีเพื่อนที่เคยได้รับผลประโยชน์จากเอ็มในช่วงที่เธอมั่งคั่งก็กลับไม่มีใครมาร่วมงานมีเพียงแม่แล้วก็เฟิร์นต้องบอกว่าคุณเฟิร์นเขาแทนตัวเองจากคนที่มาถ่ายทอดให้เธอฟังว่าเป็นตัวเขานะครับนะ แล้วก็ญาติสนิทเท่านั้นที่มาร่วมพิธี ต่อไปประเด็นสุดท้ายครับนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ที่แท้จริง ความจริงใจที่มีค่ามากกว่าผลประโยชน์ เฟิร์น ก็คือเป็นตัวละคร ที่คุณเฟิร์นนะครับได้มาแทนเป็นตัวเองนะครับเล่านะครับคือเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่ยังคงเคียงข้างเอ็มโดยไม่หวังผลประโยชน์ใดๆแม้ว่าเอ็มจะร่ำรวยขึ้นมาและชักชวนเพื่อนๆไปทำกิจกรรมต่างๆโดยเลี้ยงดูทุกคนแต่เฟิร์นไม่ได้เข้าร่วมทุกครั้งเพราะเธอไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ความจริงใจความไม่หวังผลประโยชน์ของเฟิร์นก็ทำให้เอ็มไว้ใจและก็เลือกที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เฟิร์นฟังในวาระสุดท้ายของชีวิต ความแตกต่างระหว่างเฟิร์นกับเพื่อนคนอื่นๆของเอ็มในช่วงที่เธอมีเงินแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นนั้น มันมีผลประโยชน์ที่มันไม่ยั่งยืน เมื่อเอ็มหมดผลประโยชน์เพื่อนเหล่านั้นก็หายไปต่างจากเฟิร์นที่ยังคงให้กำลังใจและก็ช่วยเหลือเอ็มเท่าที่ทำได้เรื่องราวนี้เน้นย้ำถึงคุณค่าของมิตรภาพและความจริงใจที่แท้จริงซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้เรื่องราวของเอ็มก็เป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญซึ่งแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่รุนแรงและก็ การกระทำที่ไม่สุจริตความโลภการเห็นแก่ตัวในขณะเดียวกันก็เน้นย้ำถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์ความจริงใจและมิตรภาพที่แท้จริง ต่อไป เรามาช่วงตอบคำถาม ร่วมสนุกกันนะครับ โดยคำถามแรกนั่นก็คือ เหตุใดเอ็มจึงเริ่มมีอาการป่วยประหลาดเช่นผอมมากตัวเหลืองและมีกลิ่นเหม็นคล้ายศพ ข้อ A เพราะทำงานหนักเกินไป ข้อ B เพราะผลกรรมจากการโกงลูกค้าและทำคุณไสย ข้อ C เพราะติดเชื้อโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ และคำตอบก็คือข้อ B นะครับ เพราะผลกรรมจากการโกงลูกค้าแล้วก็ทำคุณไสยคุณเอ็มเชื่อว่าอาการป่วยของเธอเกิดจากผลกรรมที่ได้โกงลูกค้าและทำคุณไสยเพื่อให้คนหลงเชื่อและก็หลอกเอาเงินได้ง่ายขึ้นซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่สุจริต ต่อไป คำถามข้อที่2นะครับ หลังจากเอ็มร่ำรวยเธอมีพฤติกรรมอย่างไรที่ทำให้เพื่อนๆสงสัย ข้อ A เธอซื้อบ้านและรถหรูข้อ B เธอชักชวนเพื่อนๆไปทำพิธีกรรมเสริมเสน่ห์ ข้อ C เธอเดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้ง และคำตอบก็คือข้อ B นะครับ เอ็มครับนักจะชวนเพื่อนๆไปทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อเสริมเสน่ห์โดยเธอเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แตกต่างจากเดิมและก็ทำให้เพื่อนๆสงสัย ต่อไป คำถามข้อที่3ครับ เหตุใดเอ็มจึงเริ่มระแวงและไม่มีเพื่อนแท้ เพราะเธอมีปัญหาข้อ A นะครับเพราะเธอมีปัญหาทางจิตใจ ข้อ B เพราะเธอกลัวว่าคนอื่นจะรู้เรื่องการโกงของเธอ ข้อ C เพราะเธอเห็นเงาดำคอยตามรังควาน และคำตอบก็คือข้อ B นะครับ แม้จะร่ำรวยแต่เอ็มก็ไม่มีเพื่อนแท้แล้วก็เริ่มหวาดระแวงเนื่องจากเธอกลัวว่าคนอื่นจะรู้เรื่องการโกงและการทำคุณไสยของเธอ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวกับเรื่องหลอกขายนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามมาจนถึงข้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ